ย ถัดไปเนี่ยนะคะ คือตัวจุลินทรีย์ในลำไส้ ใครจะรู้ว่าไอ้ตัวสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ย แต่มันบงการชีวิตเรา เคยได้ยินไหมคะ จุลินทรีย์เราเป็นแบบไหนเราคือแบบนั้นน่ะ นะคะ มันมาจากอะไร มันมาจากการที่จริงๆแล้ว เรามารู้จักไอ้ตัวจุลินทรีย์เนี่ยเมื่อไม่กี่ร้อยปีมาเองนะคะ เพราะว่า เราไม่เคยมีกล้องจุลทรรศน์สมัยก่อนนะ แข็งแรงอยู่ดีได้แบบรับเชื้อโรคเข้าไปปุ๊บตายปั๊บเลย นะตอนนั้นน่ะตายเยอะมากไม่ว่าจะโรคติดเชื้ออะไรก็ตามเจ้าเชื้อโรคเล็กๆนั่นแหละเป็นสาเหตุการตาย แต่พอหลังจากนั้นมาเราเริ่มมีกล้องจุลทรรศน์เราเริ่มเห็นมีเชื้อโรคเราฆ่าทิ้งเลยค่ะ นะเราผลิตยาปฏิชีวนะมาฆ่าเชื้อโรคแต่ถัดจากนั้นไป50ปีผ่านไปหลังจากที่เราฆ่าเชื้อโรคมันราบคาบเลยนะ คนไม่ตายเพราะว่าโรคติดเชื้ออีกต่อไป ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จเนาะ แต่คนกลับป่วยตายด้วยโรคเรื้อรังที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคนะ เช่นเบาหวานความดันไขมันมะเร็ง ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวเนาะแต่ข้อมูลในปัจจุบันนี้ชี้ชัดมากๆเลยค่ะชี้ไปในทางเดียวกันด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากแค่สมดุลจุลินทรีย์ของเรามันเปลี่ยนไปนั่นเอง กลับมาเกี่ยวกับจุลินทรีย์จนได้เห็นไหมคะกลับมาเกี่ยวกับเจ้าตัวเล็กนี้จนได้งั้นเพิ่งเล่าให้ฟังค่ะว่าจริงๆแล้วจุลินทรีย์เนี่ยมีอยู่ทั่วไปในร่างกายเราเลยนะคะ ถ้าวันนี้เอากล้องมาส่องปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยไม่ว่าจะผิวหนังในช่องปากนะคะในทางเดินอาหารหรือแม้กระทั่งในช่องคลอดก็ตามมีหมดค่ะนะคะ และมันจะอยู่ของมันแบบสมดุลอยู่แล้วเนี่ย ร่างกายเราก็แข็งแรงค่ะ นะคะร่างกายเราไม่มีจุลินทรีย์ไม่ได้แต่ต้องอยู่กันแบบสมดุลอยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะสมดุลคืออะไรสมดุลคือตัวที่ดีต้อง 85% ตัวไม่ดีคือ 15% อันเนี้ยคนเนี้ยจะแข็งแรงเลยค่ะ แต่วันดีคืนร้ายนะคะเราไปทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นฝนตกฟ้าร้องเกิดขึ้นนะคะเราไปทำให้สมดุลมันเปลี่ยนไอ้ที่ 15% มันดันเพิ่มขึ้น ที่ 85% มันดันลดลง เนี่ยแหละค่ะเป็นต้นเหตุของอาการป่วยอาการผิดปกติต่างๆเรื้อรังตามมาเลยนะคะ มันสำคัญขนาดนี้เลยเหรอสำคัญมากๆค่ะเจ้าตัวจุลินทรีย์เขาช่วยอะไรเราได้บ้างนี่ไงคะเรามาดูกันประโยชน์ของเขานะคะตอนนี้เรารู้เลยว่าประโยชน์ของเขาคือเขาช่วยย่อยค่ะ ช่วยเราย่อยช่วยเราสังเคราะห์วิตามิน เรา ในกระเพาะเรามีเอนไซม์ก็จริงนะทางเดินอาหารเรามีเอนไซม์เพื่อไปย่อยอาหารจริงแต่ย่อยได้ไม่หมดนะ มีบางจุดบางส่วนที่ไม่สามารถย่อยแล้วออกมาเป็นพลังงานได้ จุลินทรีย์เนี่ยแหละค่ะที่ดีเนี่ยแหละเขาย่อยให้เรา กลายเป็นกรดอะมิโน กลายเป็นกรดไขมันให้เราได้เอาไปใช้เป็นพลังงาน สร้างวิตามินให้เรานะคะให้เราแบบแข็งแรงขึ้นมาได้จากการช่วยย่อยนี้นะคะ แล้วเขาก็โตขึ้นด้วยนะเขาชอบเหมือนกันนะจุลินทรีย์ที่ดีเขาก็ชอบเหมือนกันเขาก็เราอยู่กันได้แบบช่วยกันให้รางวัลเขาเขาก็ให้รางวัลเราเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะสองคือ ประโยชน์ของเขาคือช่วยป้องกันเราค่ะช่วยป้องกันเรานะคะป้องกันยังไงเขาป้องกันลำไส้เราแบบนี้ มาดูนะคะลำไส้เราเหมือนนิ้วอะค่ะ เหมือนนิ้วติดๆกันหลายๆนิ้วนะคะปูเป็นพรมแบบนั้นเลยนะคะแล้วเขาจะมีจุลินทรีย์มาเกาะยึดเกาะที่ผนังลำไส้ถ้าจุลินทรีย์ดีมันเยอะ 85% ใช่ไหมอ่ะมันก็จะปกคลุมผนังลำไส้หมดเลยค่ะเขาจะสร้างเมือกด้วย สร้างเมือกไว้ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมผ่านเข้าไปได้ เชื้อโรคมาผ่านไม่ได้ สารพิษมาผ่านไม่ได้ค่ะเมื่อไหร่ผ่านไม่ได้ก็ถูกขับออกไปทางอุจจาระเห็นไหมคะเราก็จะแข็งแรงดีเพราะว่าเจ้าตัวนี้แหละเขาป้องกันเราไว้ แต่ถ้าเรามีตัวดีน้อยลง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  โอ้ไม่มีตัวไหนสู้รบไม่มีตัวไหนมาปกคลุมพื้นที่เลยก็จะมีรอยเว้าแหว่งที่มันไม่มีจุลินทรีย์มาปกคลุมใช่ไหมนั่นล่ะค่ะเกิดช่องว่างแล้วนะคะผนังลำไส้แยกออกช่องว่างขึ้นมาเจอสารพิษมาปุ๊บหลุดเลยเข้าไปในกระแสเลือดเจอเชื้อโรคก็หลุดเข้ากระแสเลือดเลยนี่เป็นที่มาของการเกิดภูมิแพ้แฝง รู้จักภูมิแพ้แฝงไหมคะ แฝงคือ ก็ไม่ได้แพ้มาก่อนนะ เอ๊ะแต่ทำไมเรารอบนี้เราแพ้ เอ้ยเราก็ไม่เคยแพ้นมมาก่อนนะทำไมรอบนี้เราแพ้เพราะว่า นมสารพิษต่างๆติดมาปุ๊บหลุดเข้าไปก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาการแพ้ได้นะคะเพราะว่าร่างกายเห็นว่าเป็นสารแปลกปลอมก็โจมตีเลยนะแต่พอเรารู้ว่ามันเป็นภูมิแพ้เราก็กลับไปลดอาหารที่เราแพ้ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะแพ้มากขึ้นเพราะว่าช่องโหว่มันยังอยู่ถูกไหมคะแพ้อีกแพ้ซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวผื่นขึ้นนะเดี๋ยวจามเดี๋ยวมีน้ำมูกเดี๋ยวผมร่วงอบเป็นไปหมดเลยเห็นไหมคะแต่เราไม่ได้ไปดูที่ต้นเหตุของมันต้นเหตุของมันคือผนังลำไส้ของเรามันรั่วซึ่งเรียกกลุ่มอาการนี้ว่า Leaky Gut Syndrome นะคะถ้าเราเอาจุลินทรีย์เติมลงไปแค่นั้นเองค่ะไปดูที่ต้นเหตุเอาจุลินทรีย์ที่ดีเติมลงไปเพื่อให้เขาไปปกคลุมลำไส้ให้ครบถ้วนเหมือนเดิมซ่อมผนังลำไส้ให้ดีแค่นี้ก็หายแล้วค่ะภูมิแพ้แฝงก็จะหายขาดได้เลย นี่คือประโยชน์ของเขานะคะ และประโยชน์อีกอันนึงคือ ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน นะคะเขาเนี่ยเกาะที่ผนังลำไส้แล้วเนี่ยนอกจากจะ ปล่อยกรดออกมาฆ่าไอ้เจ้าตัวเชื้อโรคแล้วเนี่ยเขาปล่อยกรดออกมาฆ่าได้นอกจากนั้นแล้วเขายังส่งสัญญาณไปที่เม็ดเลือดขาวด้วยค่ะ เห็นไหมคะส่งสัญญาณไปและส่ง short chain fatty acid ให้เอาไปเลยค่ะตัวนี้แหละทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรง ได้ประสิทธิภาพต่อสู้กับเชื้อโรคได้แม่นยำมากๆและเขาฝึกกันทุกวันค่ะเขาเหมือนตื่นเช้ามาเขาฝึกกันทุกวัน train เป็นครูฝึกนี้นะของไม่ดีนะนี่ตัวไม่ดีนะทำลายนะนี่ตัวดีอย่าทำลายนะเขาฝึกกันทุกวันแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเจ้าจุลินทรีย์นี้ไม่มี ไม่มีใครเทรนไม่มีใครฝึกเลย เม็ดเลือดขาวก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะคะก็ออกจะเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงก็พอตัวไม่ดีมาก็ปล่อยลอยนวลนะตัวที่เป็นอวัยวะของเราเองกลับไปโจมตีนะคะดังนั้นจึงเกิดภูมิไวเกินได้ เห็นไหมคะมันเพี้ยนปกติแล้วมันควรจะทำงานให้มันตรงเป้าเห็นไหมมันต้องแม่นยำดังนั้นจุลินทรีย์ที่ดี เขาช่วยเราเรื่องนี้นะคะนี่แหละค่ะ เรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วเขาเนี่ย ยัง ติดต่อกับระบบน้ำเหลืองขนาดใหญ่เนี่ยค่ะมันอยู่ที่ลำไส้นะคะเขาก็ส่งสัญญาณไปทางระบบน้ำเหลืองเนี่ยตลอดเวลาถ้าระบบนี้แข็งแรงทุกอย่างแข็งแรงค่ะไม่ว่าจะเป็นลำไส้ปอดผิวหนังสมองทุกอย่างจะได้รับสิ่งที่ดีไปแต่ถ้าเมื่อไหร่มันไม่แข็งแรงระบบนี้พังนะลำไส้พังทุกอย่างจะออกอาการหมดเลยนะคะซึ่งเราเรียกเส้นทางการเชื่อมต่อแบบนี้เราเรียกว่า gut brain skin axis ค่ะ มันมีรอยต่อถึงกันค่ะไม่ว่าจะเป็นผิวหนังทำไมผื่นขึ้นกลับมาดูลำไส้นะ ทำไมวันนี้อารมณ์ไม่ดีเลยสมองไม่แบบรู้สึกตื้อๆ กลับมาดูลำไส้ค่ะ วันนี้มีภูมิแพ้ปอดหายใจไม่ค่อยดีเลยจามไอตลอดเลยกลับมาดูลำไส้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นเส้นทางที่มันต่อเนื่องกันและเป็นสาเหตุใหญ่เป็นต้นทางเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าเราดูแลลำไส้ดีภูมิคุ้มกันจะดี 70% ของภูมิคุ้มกันมาจากลำไส้ค่ะ จำไว้เลยนะคะถ้าอยากใครอยากแข็งแรงดูแลลำไส้ให้แข็งแรงค่ะ และสุดท้ายประโยชน์ของเขาคือเขาทำให้เรามีความสุข เขามา entertain เราใช่ไหมทำให้เรามีความสุขแบบนี้ใช่ไหม entertain จากไหนจากการที่เขาสร้างสารสื่อประสาทออกมาค่ะ เมื่อกี้มีเส้นทางการเชื่อมโยงของระหว่างลำไส้กับสมองแล้วใช่ไหมคะเขา entertain เราแบบการปล่อยสารสร้างสารเซโรโทนินออกมา สร้างโดปามีนออกมาให้เรา รู้จักสารเซโรโทนินกับโดปามีนแล้วใช่ไหมคะเรารู้จักกันในนามของสารแห่งความสุข มีเยอะก็จะมีความสุข ใช่ไหมคะอารมณ์ดีถ้ามีน้อยก็หดหู่ รู้สึกซึมเศร้าไปหมดเลยค่ะอะไรนิดอะไรหน่อยใบไม้ร่วงเราก็จะรู้สึกเศร้านะเพราะว่าเรามีน้อยเราหดหู่ไปหมดเลยนะคะดังนั้น แหล่งที่สร้างเซโรโทนินอันดับหนึ่งในร่างกายของเราคือลำไส้ 90% เลยค่ะที่สร้างสารนี้ขึ้นมา ถ้าสารนี้มันน้อยต้องไปเติมที่ไหนคะ ลำไส้ ต้องไปเติมจุลินทรีย์ที่มันสร้างตัวนี้ขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะแล้วตอนนี้นอกจากการรักษาโรคซึมเศร้าที่เขาต้องใช้ยาเขาต้องกลับมาดูแลที่สมองแล้วก็ตาม ปัจจุบันนี้เขาต้องมาดูที่ลำไส้ด้วยนะคะ ต้องมาแก้ไขที่ลำไส้ด้วยค่ะลำไส้ต้องดีถึงจะทำให้เราหายนะคะทำให้ลดยาได้เร็วระยะเวลาการรักษาโรคซึมเศร้าสั้นลงค่ะแล้วมีโอกาสหายได้นี่คือประโยชน์ของเจ้าตัวจุลินทรีย์ตัวเล็กๆแต่ประโยชน์ไม่เล็กเลยนะคะและนี่คือโปรไบโอนิกของเราค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยคือคุณสมบัติอยู่ในกล่องนี้เลยนะคะกล่องนี้เลยค่ะ อยู่ในซองเล็กๆนะคะเขาเต็มไปด้วยจุลินทรีย์นะคะ4สายพันธุ์นะ ขั้นต่ำของเขาเนี่ยใน1ซองเนี่ย 8,000 ล้านนะ800 พันล้าน CFU นะคะใน1ซองแล้วเขายังส่งต่อ จุลินทรีย์เนี่ยที่ดีทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ในลำไส้ได้แบบไม่ต้องกังวลว่าเขาจะตายระหว่างทางในสิ่งที่ทำให้เรา มีสุขภาพที่ดีจากจุลินทรีย์เนี่ยถ้าเรามีน้อยเราเติมลงไปได้เลยค่ะจากกล่องนี้เองนะคะ แล้วคุณสมบัติของเราเนี่ยดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น เทคโนโลยีการนำส่งนะคะจนถึงเป้าหมายแบบไม่ตายนะคะเขามีแคปซูลจุลินทรีย์ตัวนี้เขานั่งอยู่ในแคปซูลนะคะผ่านกรดผ่านด่างไม่กลัวเลยนะคะเขาก็ไปอยู่ที่บ้านเขาที่ลำไส้ใหญ่ แล้วก็เขายึดเกาะผนังได้ดีมากๆเมื่อไหร่เขาแย่งที่ได้เจ้าตัวไม่ดีไม่มีที่เกาะก็จะโดน ขับออกทางอุจจาระได้ง่ายขึ้นเราก็จะเปลี่ยนระบบนิเวศได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็เป็นจุลินทรีย์4สายพันธุ์ที่เป็นพันธมิตรค่ะ และเป็นรุ่นบุกเบิกต้องบอกก่อนใครเคยเป็นรุ่นบุกเบิกบ้างคะในที่ทำงาน บุกเบิกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะมีพนักงานใหม่เข้ามาอพยพเข้ามาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ4สายพันธุ์นี้เช่นกันเป็นรุ่นบุกเบิกที่สร้างสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมสำหรับการอพยพย้ายเข้ามาอยู่ของจุลินทรีย์ที่ดีอีก100สายพันธุ์เลยค่ะ ตัวนี้นะคะสำคัญไหมคะกล่องเล็กๆนี้นะคะคุ้มมากๆเลยนะคะนอกจากที่เขาจะมีชีวิตอยู่ถึงลำไส้แล้วเนี่ยอยากให้เขาขยายพันธุ์ได้ดีต้องมีอาหารให้เขาด้วยนะคะอาหารเขาเรียกว่าพรีไบโอติกนะอาหารของเจ้าจุลินทรีย์เราต้องเสิร์ฟเขานะเราต้องเลี้ยงเขานะคะเพราะว่าเราอยากได้สุขภาพแบบไหนเราต้องเลี้ยงเขาให้ดีนะ ดังนั้นตัวนี้ค่ะคืออาหารอันโอชะเป็นอาหารหลักของเขาเลยนะคะคือไลไฟเบอร์ ถ้ามีจุลินทรีย์แต่ไม่มีอาหารเดี๋ยวเขาจะขยายพันธุ์ได้ไม่ดีนะ ประเด็นสำคัญคือ อันนี้เขามีส่วนประกอบหลักๆเลยก็คือผงเทียนเกล็ดหอยนะคะเขาจะเป็นอาหารอันโอชะเลยของเจ้าจุลินทรีย์ที่ดีนะคะจุลินทรีย์ไม่ดีเขาไม่กินนะ จุลินทรีย์ดีเป็นอาหารที่เขาชอบแล้วตัวนี้ค่ะ เขาจะสามารถ ขยายตัวเองได้อีก 8-10 เท่า เคยเห็นไหมไลไฟเบอร์ชงน้ำไว้อย่าวางไว้นะคะแป๊บเดียวมันเต็มแก้วเลยนะแป๊บเดียวมันเต็มแก้วเลยนะคะเนี่ยเพราะว่ามันขยายตัวอีกเยอะเลยนะคะมันพองพอมันโดนน้ำแล้วมันพอง ข้อดีของการที่เขาพองคือเขาจะเพิ่มพื้นที่อุจจาระให้เรา เพิ่มปริมาณอุจจาระให้เราและเขาจะทำให้อุจจาระนิ่ม เพราะตัวเขาเนี่ยสร้างตัวผงเทียนเกล็ดหอยเนี่ยพอโดนน้ำแล้วจะมีลักษณะคล้ายเมือก นะคะแล้วก็นิ่มแล้วก็พองตัวคนที่ท้องผูกทำไมทานแล้วดีเพราะเขาไปเพิ่มอุจจาระให้อุจจาระเคลื่อนตัวดีขึ้นแล้วพอออกอุจจาระออกมาไม่เจ็บ เข้าใจกันใช่ไหมคะเข้าใจกันใช่ไหมมันไม่ครูดอ่ะเพราะมันนิ่มมันลื่นนะคะมันออกมาปุ๊บมันดีเลยทีนี้ และถ้าคนท้องเสียล่ะทำไมดีตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับสมดุลดูดน้ำทำให้อุจจาระจับเป็นก้อนไม่ท้องเสียค่ะเห็นไหมคะมันได้ทั้งสองแบบเลยตัวนี้แล้วแถมต้องบอกว่าเพิ่มอุจจาระเนี่ยในอุจจาระนั้นคือจุลินทรีย์ที่ตายแล้ว 40% นะคะ เขาทำความสะอาดออกมาให้เราเห็นไหมเขาพาออกมาให้เราด้วยนะคะนี่คือประโยชน์ของไลไฟเบอร์และ4ตัวครบเลยคือ พื้นฐานชุดพื้นฐานแล้วทำไมมันถึงทำงานประกอบกันได้ดีทำไมมันถึงทำงานประกอบกันได้ดี ต้องดูวงจรนี้เลยค่ะ ดูวงจรนี้ดีๆนะคะ วันนี้ เราอยากสุขภาพดีใช่ไหมคะเราอยากสุขภาพดีแต่ถ้าเรามีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเยอะในลำไส้ดูนะถ้าเรามีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเยอะในลำไส้เกิดอะไรขึ้นเราจะหิวเพราะเขาจะสร้างฮอร์โมนหิวให้เรา เขาจะเรียกร้องให้เรากินบ่อยๆนะคะเราจะเครียดมีฮอร์โมนเครียดเกิดขึ้นไม่เผาผลาญเก็บแต่ไขมันค่ะไม่ยอมเอาไขมันออกมาใช้เพราะจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเขาเก็บไว้เรื่อยๆเก็บไขมันไปเรื่อยๆยิ่งกินหิวยิ่งหิวก็กินค่ะ ยิ่งหิวก็กินค่ะกินเยอะค่ะกินจุกจิกกินแล้วไม่อิ่มอ่ะเพราะว่ามันหิวตลอดและอาหารที่ชอบ ก็คืออาหารเช่นอาหารเดียวกับที่จุลินทรีย์ไม่ดีเขาชอบ เห็นไหมคะเขาจะเหนี่ยวนำเขาจะสั่งการให้เรากินแต่ของหวาน ดังนั้นวันนี้ใครกินของหวานอย่าโทษตัวเองนะคะ ต้องโทษจุลินทรีย์ที่เราเลี้ยงไว้นะว่าเขาบางคนบังคับให้เรานะคะแต่โดยปกติแล้ว คนทั่วไปไม่รู้จักวงกลมจุลินทรีย์ค่ะ ไม่รู้จัก รู้จักแค่ว่าฉันหิวแล้วฉันก็กิน โอเคไหมคะ รู้จักแค่เอ้ยทำไมหิวแล้วก็กินหิวแล้วก็กินแล้วถ้าวันนี้เราไม่อยากอ้วนเราก็แค่หยุดกินเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปไม่ได้ เพราะเรายับยั้งชั่งใจไม่ได้ค่ะ เพราะที่สุดของคำสั่งมันมาจากจุลินทรีย์ถูกไหมคะ ดังนั้นใครที่ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ เรามีทางแก้ เราต้องไปเปลี่ยนในจุดที่เรามาทำความรู้จักกันเมื่อกี้นี้นะ เรามาเปลี่ยนที่จุลินทรีย์ค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากเกิดวงจรนี้ วนไปวนมากินเยอะก็อ้วน อ้วนแล้วก็กิน กินแล้วก็หิว หิวแล้วก็อ้วน แบบนี้เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เราต้องเปลี่ยนนะคะ มานี่ค่ะ เปลี่ยนมาที่อันนี้เลย เปลี่ยนจุดที่เราเปลี่ยนได้ คือจุดนี้ค่ะ ไฮแจ็คจุลินทรีย์